ถึงคู่นี้เขาจิ้นมาถึงนอกจอจริง ๆ มันยังไงกันคะ
โหไม่ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ค่ะ
จริงแล้วคือต้องบอกว่าคนอาจจะแบบว่าคนดูดูแล้วจะอินแล้วก็แบบเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอะไรนะคะเราจะดูอินมากกว่าพี่จอย
อเล็กล่ะคะ
เล็กเล็กไม่คือพี่จอยเขาผ่านประสบการณ์เขาแก่ประสบการณ์แล้ว
เฮ้ย แล้ว
คือเขาผ่านละครมาหลายเรื่องแล้วคือแต่คือเล็กอะเพิ่งมีละครมาเออเรื่องนี้ก็ on air เรื่องที่สามไม่ได้แบบ
อืมอืม
คือเป็นเรื่องแรกที่แบบมันมีบทให้ฟินให้
อืม
อินอะไรเงี้ยแล้วแล้วเล็กก็ติดละครตัวเองตอนนี้เล็กก็เลยแบบ
อืม
เลยเลยรู้สึกอินอินกับละครมากกว่า
จริง ๆคู่นี้นี่ลุ้นจริง ๆลุ้นขึ้นไหมคะจอย
มันขึ้นมาถึงในเรื่อง
คบเล็ก อายุเท่านี้ไหวไหมคะหรือยังไง
โหเป็นเรื่องของการแสดงค่ะ เป็นบทบาทในละครค่ะ
คือโอกาสเป็นศูนย์เลยใช่ไหม
อะไรวะ
พี่จอยมีหวั่นไหวบ้างไหมคะหลายคนเชียร์นอกจอ
คือจะบอกว่ารู้สึกดีใจนะคะ ที่เหมือนแบบเวลามีคนเชียร์หรือแบบว่ามีมีคนตั้งแฟนเพจด้วยกันอะไรเงี้ยคือ คือเราเล่นละครมาเป็นสิบกว่าปีนะคะ ก็ไม่ไม่
ยี่สิบยี่สิบ
ไม่ถึงสิบกว่าปี เออ ก็แบบไม่เคยมีคนที่แบบว่าเอ้ยจะเชียร์ให้แบบเอ้ยคู่กันหรือ
เพิ่งจะมีคู่จิ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็วัยก็ไม่น่าจะมีคู่จิ้นด้วยค่ะ
จริงๆอายุเท่านี้เป็นไปได้ไหมคะพี่จอย
แล้วก็ แล้วก็มีค่ะ ยี่สิบกว่ากว่าปลาย
เออ
ๆเออ
อย่างเล็กล่ะคะอายุเท่าพี่จอยโอเคไหมคะ
อะไรนะฮะ
อายุเท่านี้เป็นแฟนได้ไหมคะ
ถ้าเกิดปกติแล้วเล็กเล็กไม่ได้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  anti ครับผมยังไงก็ได้ความจริงอายุมันไม่ใช่เรื่องเรื่องที่มาเป็นส่วนสำคัญของความรักอะไรสำหรับเล็กอะนะ
คิดจะจีบไหมคะเพราะพี่จอยก็โสด
โอ้โห
อะไรนะ
คิดจะจีบ
ไม่ไม่ไม่ยังยัง
เออ
อ่าฮะพี่จอยล่ะคะ
คิดจะจีบอะไร
ใครจีบหรือเปล่า
เหรอคะ
เป็นไปได้
คิดจะจีบไม่หรอกค่ะจริงๆจะว่ามันเป็นเรื่องของในละครมากกว่า ก็คือโดยความสัมพันธ์คือถามว่าสนิทกันไหมสนิทนะคะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะจีบ
เดี๋ยวถามไม่บอกว่าสนิทหรือเปล่า
อ้าวเหรอไม่สนิทเหรอ
เออ
ก็ความสัมพันธ์สนิทกันแบบห่างๆค่ะ
เห็นในไอเห็นในไอจีก็ลงรูปคู่ทั้งทั้งสองเลยเยอะ
คือเราพยายามโปรโมทค่ะ
โปรโมทละคร
เราพยายามจะ
คนไม่ค่อยดูไงเรา
อ้าว
ดูเยอะ
น่าสงสารอะคือก็พยายามแบบว่าโปรโมทแล้วคือเหมือนแบบอะไรที่เราลงลงแบบคู่กันเงี้ย คนก็จะชอบบางทีไม่ลงคนก็จะแบบลงลงรูปคู่กันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เลยลงแล้วก็เป็นการโปรโมทละครด้วยค่ะ
ก็คือโอกาสพัฒนาเป็นศูนย์เลยใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่มีอะไรค่ะ
เป็นพี่น้อง
ค่ะใช่ค่ะ
อืม แล้วตอนนี้มีใครมาเข้ามาไหมคะทั้งคู่
ค่ะ
ๆจอยด้วยเขามีคนมาทาบทาม
ไม่ ทับตามเป็นไร
อ๋อ
โอชี
คะ
จริง
บ้าไม่มีค่ะจะไม่มีค่ะ
เออ เลยก็ไม่มีเนาะ เนี่ยหลายคน
ไม่มีใครมาจีบเลยเหรอ
อืมไม่ได้ไปจีบเขา มาไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคนะ
อ่ะโอเค